ไปเลยกิจกรรมของนครศรีธรรมราชกันมั่งค่ะภาครัฐเอกชนและภาคประชาสังคมรวมแสดงความจงรักภักดีบันทึกโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ค่ะ ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชกรมประชาสัมพันธ์หรือว่า NBT นครศรีธรรมราชก็เปิดให้หน่วยงานภาครัฐเอกชนและภาคประชาสังคมรวมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ที่ห้องสตูดิโอสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งวันเรียกว่าก็เป็นวันแรกนะสำหรับการบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลโดยมีหลายหน่วยงานรวมถวายพระพรเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราชเหล่ากาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราชชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชคณะกรรมการพัฒนาสตรีเทศบาลตำบลเชียนใหญ่นะคะก็คือมาไล่ผักสวนนะมารวมกันบันทึกเทป
อืม ครับ ครับผมกาเทพบันทึก เทถวายพระพรในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะนำมาเผยแพร่การออกอากาศกันในห่วงวันที่
ค่ะ
12 สิงหาคม 2567 ผ่านทางหน้าจอของช่อง 11 NBT South หรือว่าทีวีภาคใต้เนี่ยนะครับแล้วก็บางส่วนก็จะไปออกอากาศที่ช่อง
อืม
NBT 2 HD ในกรุงเทพกันนะครับก็รับชมได้ทั่วประเทศนะครับรอติดตามกันนะ
ค่ะ